านรู้จิตตัวนี้นะคำว่ารู้จิตในที่นี้นะก็คือ เห็นจิตนะที่บอกว่าอะไรดูจิตเนี่ยมันต้องตรงนี้ครับดูจิตอ่ะ ไม่ใช่มาดูจิตตั้งแต่ตรงนี้ปะโถเอ้ย มันคนละหนังคนละม้วน แล้วความเกิดดับคืออะไรคุณดูอันนี้เห็นไหมคำว่าอย่างนี้นะระงับเนี่ยมาจากปัสสัมนะปัสสัมพยังแปลว่าระงับนะนี่แหละครับความดับ เห็นระงับไหม นี่แหละครับความดับ ปัสสัมพยัง เส้นทางของการทำที่สุดแล้วมาระงับที่กายมาระงับที่เวทนา มาระงับที่จิตครับแต่จิตไม่สามารถระงับได้เขาจึงใช้เปลื้องจิตว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน และก็ระงับไปถึงกิเลส แล่นสู่นิพพาน นี่คือความเกิดดับครับ เห็นหรือยัง สังเกตสี่ แปด สิบสองครับ นั่นแหละดับ